สื่อการเรียนรู้ สาธิตการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้ว และบทร้อยกรอง ประเภทกลอนสุภาพ สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ผลงานนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาศิลปะการอ่านออกเสียง หลักสูตรครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง สาธิตการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้ว นิทานเรื่อง สายใยแผ่นดินใต้ เพื่อส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ด้านรักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากการที่ได้ไปทัศนศึกษา มีสถานที่ต่างๆ ให้ดูมากมาย จึงทำให้เกิดนิทานเรื่องนี้ขึ้น ณ เมืองโบราณ จังหวัดสมุทรปราการ ณ ดินแดนหนึ่งในเมืองโบราณ จังหวัดสมุทรปราการ มีสถานที่แห่งหนึ่งที่ถูกรังสรรค์ขึ้นมา เพื่อสะท้อนอัตลักษณ์ของภาคใต้ ดินแดนแห่งศิลปะ วัฒนธรรม และประวัติศาสตร์อันล้ำค่า ที่นั่นมีเจดีย์โบราณ มัสยิดเก่าแก่ และบ้านเรือนที่สะท้อนถึงภูมิปัญญาชาวใต้ได้อย่างงดงาม วันหนึ่ง เด็กชายชื่อภูผา และเด็กหญิงชื่อชบา ได้เดินทางมาพร้อมคุณปู่ของพวกเขา เพื่อเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้ คุณปู่เล่าให้เด็กทั้งสองฟังว่า สถานที่จำลองนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่แหล่งการเรียนรู้ทางวัฒนธรรม แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความรักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์อีกด้วย ขณะเดินผ่านมัสยิดเก่าแก่ คุณปู่กล่าวว่า ลูกเอ๋ย ภาคใต้เป็นดินแดนที่มีหลากหลายศาสนาอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ความเคารพซึ่งกันและกัน นั่นคือรากฐานของความสามัคคี ขอให้เจ้าจงจำไว้เสมอว่า ศาสนาทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี จากนั้นพวกเขาเดินไปยังพระธาตุไชยาที่จำลองมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี คุณปู่กล่าวเสริมว่า พระธาตุเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนเคารพบูชา เป็นศูนย์รวมจิตใจของพวกเรา การรักษาศาสนาให้มั่นคง คือหน้าที่ของพวกเราทุกคน สุดท้ายพวกเขามาหยุดอยู่ที่รูปปั้นของพระมหากษัตริย์ในอดีต ซึ่งเคยเสด็จมาปราบกบฏและปกป้องผืนแผ่นดินไทย พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ทรงอุทิศพระวรกายเพื่อแผ่นดินไทย พวกเราต้องสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และเป็นพลเมืองดีของชาติ ภูผาและชบาพยักหน้า พวกเขารับรู้ถึงความสำคัญของชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ จากเรื่องราวของคุณปู่ ตั้งแต่นั้นมาทั้งสองต่างตั้งปณิธานว่าจะเป็นคนดี รักษาประเพณี และช่วยเหลือสังคม เพื่อให้แผ่นดินไทยคงอยู่สืบไปตราบนานเท่านาน คำถามท้ายเรื่อง ข้อที่ 1 คำถาม สถานที่จำลองในเรื่องสานสายใยแผ่นดินใต้ มีวัตถุประสงค์หลักเพื่ออะไร เฉลย เพื่อสะท้อนอัตลักษณ์ของภาคใต้ และเป็นแหล่งการเรียนรู้ทางวัฒนธรรม รวมถึงเป็นสัญลักษณ์ของความรักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ข้อ 2 คำถาม คุณปู่สอนอะไรเกี่ยวกับศาสนาให้กับภูผาและชบา เฉลย คุณปู่สอนว่า ภาคใต้เป็นดินแดนที่มีหลากหลายศาสนาอยู่ร่วมกันอย่างสันติ และศาสนาทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี ข้อ 3 คำถาม ทำไมภูผาและชบาจึงตั้งปณิธานว่าจะเป็นคนดีและรักษาประเพณี เฉลย เพราะพวกเขาได้รับฟังเรื่องราวจากคุณปู่เกี่ยวกับความสำคัญของชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ทำให้พวกเขาตระหนักถึงคุณค่าของการเป็นพลเมืองดี สาธิตการอ่านบทร้อยกรอง ประเภทกลอนสุภาพเป็นทำนองเสนาะ ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากที่ได้ไปทัศนศึกษา จึงทำให้อยากแต่งกลอนสุภาพเกี่ยวกับนครวัดจำลอง ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้ว นครวัดจำลองผ่องวิไล สลักไทยงามเด่นเป็นสง่า เสาระเบียงเรียงชั้นดังเลขา สืบศรัทธาส่องหล้านิรันดร์ไป วัดพระแก้วแพรวพริ้งมิ่งขวัญเมือง รุ่งเรืองงามวิจิตรพิสมัย สถาปัตย์เลิศล้ำดำรงไทย เกริกเกรียงไกรคู่ฟ้าสถาพร